ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้ไม่ใช่ติ่งนะครับเป็นแป๊ะแป๊ะจะมาแซะติ่งและก็ร่วมกับคุณหยกเนี่ยนะครับเนี่ยแป๊ะหยกแซะเลือดซิบเลยวันนี้นะครับเนื่องจากว่าในวันพฤหัสนี้จะมีการเปิดรับสมัครผู้ที่จะไปมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในรอบนี้แปดปีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับใครอยากเป็นผู้ว่าให้ไปสมัครที่กทมสองวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้และก็สมัครในค่ำวันเสาร์อาทิตย์ด้วยอย่าลืมนะครับ
โอ้โห นี่พี่แป๊ะจะมาชวนคนไปสมัครเป็นผู้ว่า ชวนไปเลือกตั้งผู้ว่าดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
แปดปีที่ผ่านมาไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมเลย ในขณะที่ต่างจังหวัดเลือกอบตอบจเลือกอะไรกันไปแล้ว คนกรุงเทพอิจฉาคนต่างจังหวัดไปแล้วตอนนี้ถึงคราวคนกรุงเทพมันสำคัญยังไงคะ
ครับ โอ้โหนี่คนกทมนี่อึดอัดมากเลยคุณหยกบางคนอึดอัดแต่ว่าพูดไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมแต่เอาละนะครับในเมื่อทางกกตได้ประกาศแล้วนะครับเนี่ย บิ๊กวินนะครับดำรงตำแหน่งมาห้าปีห้าเดือนแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับบอกว่าจะมาสมัครอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่จะมาบริหารกรุงเทพมหานครนะครับจะต้องสำคัญมากๆเพราะว่ากทมเนี่ยนะครับเป็นการปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษนะครับผู้ว่าจะต้องมาจากการเลือกตั้งและก็อยู่ในวาระนี้สี่ปีนะครับใครทำถูกใจสามารถอยู่ได้อีกสองวาระถ้าหากว่าใครทำไม่ดีก็ต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่เพราะฉะนั้นกรุงเทพจะดีไม่ดีจะเจริญหรือไม่นะครับรถจะติดหรือไม่ความสะอาดจะมีหรือไม่ต้องอยู่ที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับนี่สำคัญมากเลยคุณหยก
เรียกว่าผู้ว่าเมืองหลวงนี่ท้าทาย
ถูกต้อง
มากๆการที่จะดำรงตำแหน่งนี้นะคะแต่นอกเหนือจากบิ๊กวินก็ยังมีคนอื่นๆด้วยมีทั้งสังกัดพรรคไม่สังกัดพรรคอิสระแตกต่างยังไงคะพี่แป๊ะ
ใช่ครับ แน่นอนครับคุณหยกฮะเรื่องนี้สำคัญมากเลยเพราะว่ามีทั้งผู้สมัครที่สังกัดพรรคและก็ผู้สมัครที่ไม่สังกัดพรรคมีการเปิดตัวไปบ้างแล้วประปรายแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่าหมาดๆนี่นะครับเนี่ยซึ่งลาออกแล้วมาเปิดตัวทีมงานนะครับบอกว่าได้เสนอนโยบายนี่นะครับประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด นโยบายนะครับบอกว่าต่อไปกรุงเทพนะครับกรุงเทพต่อไปกรุงเทพต่อไปกรุงเทพต่อไปนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาทำมาแล้วหลายนโยบายจะทำต่อว่าอย่างนั้นนี่นะครับแต่ว่าสังกัดพรรคหรือไม่ไม่นะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยไม่สังกัดพรรคแต่มีคำถามตามมามากมายนะครับที่ไม่สังกัดพรรคนั้นมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ว่าเองหรือจะเป็นผลร้ายต่อผู้ว่าเองอ่ะเรื่องนี้สำคัญมากเลย
ยังไงคะพี่แป๊ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นมีกรณีเรื่องของคุณถาวรเสนเนียมได้มีการพูดถึงเรื่องกปปสในอดีตเกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกอัศวินด้วย
ครับ ตรงนี้แหละสำคัญมากเลยเมื่อวานนี้ทำไมไม่อ่านไลน์กลุ่มนะฮะทำไมคุณถาวรเสนเนียมไม่อ่านไลน์กลุ่ม กรณีที่มาหนุนนะครับบิ๊กวินเนี่ยมันหนุนแล้วมันได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าเพราะว่าคุณถาวรเนี่ยเปิดเผยเลยบอกว่าในสมัยที่รองผู้ว่าอัศวินเนี่ยนะครับเป็นรองผู้ว่าอยู่ตอนนั้นเนี่ยนะครับไปหนุนกปปสเนี่ยในการสู้รบกันข้างถนนโอ้โหเนี่ยเป็นบุญคุณกันมากเลยคำถามก็คือว่าแล้วชาวกทมนะครับชอบกปปสบททั้งจังหวัดหรือเปล่านี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณถาวรอาจจะมาหนุนมาสร้างคะแนนให้กับบิ๊กวินก็ได้หรือจะมาทำลายคะแนนให้กับบิ๊กวินก็อาจไปได้คุณหยก
เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการชุมนุมที่ผ่านมา
ครับ
ในชื่อกปปสคืออะไรนะคะ ทีนี้ คำถามของคนกรุงเทพเลย ตกลงเนี่ยเราต้องเลือกผู้ว่าจากอะไร
ตรงนี้ประเด็นสำคัญมากเลยระยะหลังๆเนี่ยนะครับผู้สมัครผู้ว่าของกทมเนี่ยพยายามที่จะบ่งบอกของตัวเองว่าสังกัดพรรคหรืออะไรเช่นนะครับมันมีคำถามที่ว่าคนกทมเนี่ยจะเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เลือกจากกลุ่มการเมืองหรือเลือกจากพรรคการเมือง
อืม
นะใช่ไหมกลุ่มการเมืองอย่างเช่นกลุ่มของบิ๊กวินเนี่ยนะครับแน่นอนเลยไม่สังกัดพรรคแต่ว่าคุณถาวรเสนเนียมมาบอกแล้วหนุนก็แสดงว่าอ้าวกปปสนี่สมัยก่อนเนี่ยหนุนกปปสนี่แล้วกลุ่มนี้เออจะเลือกหรือยังไงแล้วก็อีกนโยบายนะฮะจะเลือกจากกลุ่มการเมืองหรือจะเลือกจากนโยบายก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของคนกทมนะครับต้องคิดให้ดีนะฮะระยะหลังๆเนี่ยเขามีนโยบายที่ออกมาเยอะเลยนะ มันเป็นนโยบายโฆษณาชวนเชื่อโฆษณาหาเสียงหรือเปล่าใช่ไหมครับเลือกผิดคิดจนวันตาย
อย่างน้อยๆก็คิดไปสี่ปีก่อนที่จะเลือกใหม่นั่นเองนะคะ
ครับ
อ่ะถ้าบอกว่าในส่วนของคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ยเป็นในส่วนของกปปส
ครับ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งล่ะคะ
อีกฝากหนึ่งเนี่ยแน่นอนที่สุดครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับประกาศตัวแล้วว่าจะลงผู้ว่านะครับก่อนหน้านี้และเบื้องหลังคุณชัชชาติมาจากไหนจำได้ไหมครับ
พรรคเพื่อไทยค่ะ
พรรคเพื่อไทยแน่นอนหรือว่าคนที่หนุนพรรคเพื่อไทยจะเทคะแนนเสียงให้กับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะใช่ไหมฮะไม่สังกัดพรรคนะครับพรรคเพื่อไทยไม่ส่งไม่ส่งนะครับนี่เขาบอกว่าเขาจะเลือกแบบนโยบายหรือเลือกกลุ่มการเมืองให้มาเป็นผู้ว่ากทมกันแน่ในสมัยนี้น่าคิดนะครับ
นอกเหนือจากสองคนนี้ล่ะคะพี่พี่ไม่พูดถึงคนอื่นล่ะคะ
พูดถึงอยู่นะครับเนื่องจากว่าเขาก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันแหละนะครับคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรก็ก้าวไกลก็ประกาศตัวเต็มที่เลยถึงขนาดว่าลาออกจากสสนะครับมาสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณสกลทีพัทยกุลอันนี้ก็ลาออกจากรองผู้ว่าของคุณบิ๊กวินนี่แหละลาออกมาทำงานด้วยกันแต่ลาออกมามาสมัครเป็นผู้ว่าเหมือนกันคำถามคือว่าเขาจะตัดคะแนนกันไหมแต่เขามีการจับคู่นะมีการจับคู่กันหนึ่ง
ค่ะ
สองและก็สาม สี่แต่เราจะไม่บอกนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไปไปไปปรามาสเขาก็ต้องดูในสนามนะครับว่านับตั้งแต่วันสมัครในวันมะรืนนี้จนถึงวันเลือกตั้งแต่ละคนจะมีทีเด็ดนะครับจะมีเขาเรียกว่านโยบายสำคัญสำคัญจะมาดึงดูดนะครับคุณกทมให้ไปลงคะแนนเสียงให้เขาหรือเปล่าอย่างไรนะครับ
ตามสไตล์ติ่งข่าวห้ามพลาดประเด็นนี้ค่ะพี่แป๊ะ
ครับ
พี่แป๊ะต้องฟันธงหน่อยว่า กูรูอย่างพี่แป๊ะมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ใครเป็นมาวินใครเป็นม้ามืด
ฟันธงไม่ได้แต่ที่จะได้ก็คือว่าหลังการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้นะครับเราจะได้เห็นเงารางๆเงาดำๆเงาทะมึนทะมึนของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครไม่พร้อมใครไม่กล้าอย่าเสียเวลามาสมัครเป็นผู้ว่ากทมครับ